คนหนึ่งที่มีเส้นมีสายที่คุณติดต่ออย่างเงี้ยมีโอกาสได้แล้วนะคะมีโอกาสได้ใครอยากจะบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆการลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ย่อมส่งผลดีงานส่วนตัวด้วยงานสื่อได้ นะคะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศได้ นะคะตรงนี้ บางท่านมีโอกาสจากคนรู้จักเก่าๆนะคะคนที่คุณไปติดต่อนี่แหละคุณจะได้ข่าวดีนะคะเพราะบางท่านเครียดมานานละรอคอยมานานละส่วนบางท่านก็จะมีโอกาสอะไรการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย การออกงานการย้ายงานการได้เริ่มงานใหม่ที่ส่งผลว่าคุณน่าจะได้ใช้ความสามารถของคุณทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นะคะ ส่วน ในบางเคสนะคะในบางเคสพ่อค้าแม่ขาย การติดต่อธุรกิจต่างๆนานานำพาโชคมาให้กับคุณนะ นำพาโอกาสดีๆมาให้กับคุณส่วนใครที่อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ขยายที่ทำกินย้ายที่ทำกินก็จะมีโอกาสได้ได้ทั้งย้ายที่ทำกิน และได้เปลี่ยนแปลงที่ทำกินเช่นกันนะคะตรงนี้ ชาวกรกฎจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาส่งเสริมคุณค่ะ นะคะใครที่ต้องการติดต่องานทางไกลหรือใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยๆชีพจรลงเท้าบ่อยๆนะคะก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นความสำเร็จ นะตรงนี้เป็นความสำเร็จหรือบางท่านมีโอกาสได้การปรับเปลี่ยนการยกย้ายงานการได้งานไกลบ้านนะคะก็น่าจะส่งผลดีกับคุณนะกรกฎ ส่วน เอา นักธุรกิจต่างๆนานา ธุรกิจทำส่วนตัวต่างๆนานา นะคะ ช่วงนี้เจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาเนี่ยมันคือโชค มันคือความเจริญมันคือความสำเร็จ นะคะและที่สำคัญใครคาดหวังงานใหม่ก็จะต้องได้งานใหม่ด้วย มาจากการติดต่อการสื่อสารบางท่านได้สังคมใหม่ๆก็มีไปทำงานที่ใหม่ๆได้สังคมใหม่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะใครที่ทำงานส่วนตัวค้าขายส่วนตัวงานออนไลน์งานอะไรอย่างนี้ก็ยิ่งนำพาโอกาสมาให้กับคุณเลยค่ะช่วงนี้การทำเงินของคุณต้องดีขึ้น นะคะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณก็ต้องดีขึ้น มาจากการหนักเอาเบาสู้ทุกอย่างนั่นแหละนะคะตรงนี้ โอเค โดยเฉพาะการติดต่ออะไรใดๆนะ เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะคุณอาจจะมีการติดต่อมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยคุณอยู่ล่ะช่วยในเชิงลักษณะอุปถัมภ์ค่ะคุณก็ต้องได้รับโอกาสดีได้รับข่าวดีละ นะคะตรงนี้แล้วก็บางท่านมีโชคในเรื่องของอะไรเอ่ยการปรับ นะการปรับ การโยกการย้ายปรับตำแหน่ง ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีด้วยนิมิตหมายใหม่ที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎ นะคะ ดาวศุกร์สุภะนะและเป็นและเป็นดาวศุกร์เป็นดาว สุภเคราะห์ด้วย นะคะอะไรก็